เมนูที่ผมเฮ็ดมื้อนี้ผมขอยกให้เป็นเมนูแห่งเดือนของผมเดือนนี้เลยครับ เฮ็ดออกมาตอนแรกนึกว่าแม่นฝีมือคนจีนพู้นแหล้วครับ สีสันหน้าตายั่วน้ำลายบักคัก พอแต่กินเข้าไปเท่านั้นล่ะครับ มันหยุดบ่ได้เลย กินหลายบักอย่างคัก จนว่ากระดูกกองเต็มชามอะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงหลังมานี่ผมเฮ็ดเมนูนี้ดู๋บักคักเลยครับ เฮ็ดบัดใดนี่ทุกคนก็บอกว่ามักตามตลอดครับ แต่มื้อนี้ผมสิมาเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นตีนไก่ครับ เนื่องจากว่าผมทนแรงต้านทานของคอมเมนต์บ่ไหวครับ หลายคนบักคักครับ บอกว่าน้องโมดให้เฮ็ดเมนูนี้ละ แต่ว่าให้เปลี่ยนวัตถุดิบเป็นตีนไก่เด้อว่าคั่น แซ่บบักคักเลยพี่ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว มื้อนี้ผมก็เลยมาจัดซะตั๋วครับ คันผู้ใดยังบ่ได้เคยลองเฮ็ด มาเบิ่งคลิปนี้ครับ เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง ใช้วัตถุดิบบ่หลายพร้อม อันดับแรกเราก็มาล้างตีนไก่ ล้างดีๆเลยนะครับ ผมสิล้างอยู่ประมาณ 4-5 น้ำเลยครับ แล้วก็สิใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูลงไปพร้อมครับ จากนั้นผมก็สิมาใส่แม่พญา ให้แม่พญาเฮาปอกกระเทียมให้ครับ วัตถุดิบมีอยู่ส่ำนี้ล่ะครับ มีอยู่ตีนไก่ ใบโหระพา แล้วก็บักพริก พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมครับ บาดนี้ผมมีปีกไก่อยู่ อีหนูน้อยบอกว่าอีหนูน้อยอยากกินปีกปลายมันนำ ผมก็เลยเอาปีกไก่น่ะมาตัดออก เอาแต่ส่วนปลายปีกมันครับ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดดีๆเลยครับ คันปลายปีกตรงนี้พี่น้องก็บ่ต้องใส่คือผมก็ได้เด้อครับ จากนั้นเราก็สิมาปั่นกระเทียม พริกแห้ง แล้วก็พริกสดครับ คันผู้ใดบ่มีเครื่องปั่นก็ใส่ครกก็ได้เด้อครับ ขั้นตอนถามว่าคือเก่าบ่ คือเก่ากับที่ผมเคยเฮ็ดล่ะครับ แต่ว่ามีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ สิเป็นหม่องใดเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ หลายคนบอกว่า โอ้ย น้องโมด พี่คิดฮอดกระทะผีสิงครับ โอ้ย นี่ครับ มาแล้วครับ กระทะผีสิง ตั้งกระทะผีสิงขึ้น ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราปั่นน่ะลงไปผัดให้มันหอมครับ ตอนผัดนี่เราใส่ไฟค่อยๆก็พอครับ จากนั้นเราก็เทตีนไก่ลงไปเลยครับ แล้วผมก็สิตามด้วยปลายปีกครับ แล้วจากนั้นเราก็ผัดคนๆๆไปเรื่อยๆครับ ให้พริกกับกระเทียมนี่มันคลุกเข้าตีนไก่เราจนทั่ว แล้วก็ให้ตีนไก่เราพอมันตึงๆนี่แหละครับ เมนูนี้เฮ็ดบ่ยาก แต่ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาจักหน่อยเด้อครับ แต่ผมบอกเลยครับว่ามันคุ้มแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องใจเย็นๆไว้เด้อครับ จากนั้นผมก็สิเหยาะน้ำเปล่าลงไปนิดนึง ตามด้วยผงปรุงรสประมาณ 2 ช้อนชา ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวนี่ผมสิใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยบ่ได้ตวงครับ คันตวงนี่ก็สิประมาณจัก 3 ช้อนนี่แหละครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวเล็กน้อย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย แล้วก็ซีดน้ำปลาใส่ขอบกระทะครับ แล้วก็คนๆโคเลโคเลให้เครื่องปรุงมันเข้ากันอีกคือเก่านั่นล่ะครับ หลังจากนั้นผมก็สิซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใด ผมรู้สึกว่ามันขาดความเข้มข้น ผมก็เลยใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง ตามด้วยซอสหอย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสอีกนิดนึงครับ เมนูนี้มันต้องใส่ความเข้มข้นจักหน่อยครับ พี่น้องเหลียวเบิ่งพี่น้องก็สิว่า โอ้ ผมคือสิเป็นปรุงเข้มแท้เนาะ แต่มันบ่ได้เข้มเลยครับ เพราะว่าหยังฮู้บ่ครับ นี่ครับ เพราะว่าผมใส่น้ำจนว่าท่วมเลย น้ำที่ใส่ก็เป็นน้ำเปล่าปกติของเฮานี่แหละครับ คันเป็นส่วนปีกกลางหรือว่าปีกบน มันสิเปื่อยบ่ยากปานใดครับ แต่ว่าคันเป็นตีนไก่นี่ มันสิเปื่อยบ่ง่ายเลยครับ พอใส่น้ำแล้วผมก็สิปิดฝาตุ๋นไว้ไปประมาณ 30 นาทีครับ แต่ระหว่างนั้นเราก็ต้องมาเปิดเบิ่งนำเด้ครับว่าน้ำมันบกไปหลายไป คันได้ประมาณส่ำนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับ นั่นก็คือใส่น้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ สังเกตบ่ครับว่าผมสิเติมน้ำเปล่าสองรอบ เราต้องบ่เปิดไฟแรงจนเกินไปเด้ครับ บ่ซั้นน้ำมันสิบกไวแล้วก็ไหม้ก่อนครับ อันนี้ก็ครบ 30 นาทีอีกเทื่อหนึ่งครับ รวมเป็น 1 ชั่วโมงครับพี่น้อง ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าตีนไก่เฮานี่เปื่อยแล้วครับ กลิ่นนี่หอมตำดังเลย แล้วพี่น้องสังเกตบ่ครับว่าน้ำมันสิเป็นเหนียวๆจักหน่อย มีความข้นๆครับ แบบนี้นี่น้ำมันสินัวบักคัก กระทะผมมันก็สิอาจสิไหม้จักหน่อยหนึ่ง แต่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แล้วสุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพาตบลงไปครับ โอ้โห นี่นะครับ สองกำใหญ่ๆ เลยนะครับ แล้วก็ผัดๆ ไปเรื่อยๆ ครับ โอ้โห ตอนนี้นี่หอมคักกว่าเก่าอีกครับพี่น้องเอ้ย เมนูนี่มันเป็นเมนูปราบเซียนอีหลี ผู้ใดบ่เฮ็ดถือว่าพลาด ผู้ใดบ่เคยกินก็ถือว่าพลาดครับ พอได้ตักใส่จานเท่านั้นล่ะครับ โอ้โห ผมบ่อยากสิเว้าเลย สีเหลืองอร่ามดีขนาด โอ้โห ผมนึกว่าแม่นคนจีนเฮ็ดกับข้าวอีหลีครับ คือที่ผมเห็นในคลิปคนจีนเลย เขาเฮ็ดแบบนี้แหละ เป็นไดครับพี่น้อง สีสันสวยงามครับ กระทะผีสิงเฮาไหม้บ่เป็นหยังครับ อีหนูน้อยเป็นคนล้าง บ่แม่นผมครับ <laughs> แตนแตน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห แม่พญาเฮาอดใจบ่ไหวแล้ว ขนาดว่าตอนแรกบ่หิวข้าวเด้ครับ พอแต่นั่งดมกลิ่นอยู่โดนๆ นี่ โอ้โห หิวข้าวบักคักว่าคั่นอีหนูน้อยว่า พอแต่โหมเข้าไปเท่านั้นล่ะครับ หยุดบ่อยู่เลยครับ บ่ปากบ่ติงเลย ผมบอกว่าให้บอกแหน่ มันเป็นจั่งใดรสชาติน่ะ ได้ยินแต่เสียงคำว่า อืม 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 เปื่อยบักคักว่าคั่น อีหนูน้อยว่าแซ่บ very good ยกโป้แล้วครับ เท่าที่ผมเคยเฮ็ดเมนูนี้ ผมใช้มาหลายส่วนบักคักเฮ็ด ก่อนหน้านี้ส่วนที่แซ่บที่สุดนั่นก็คือส่วนปีกกลางครับ แต่มื้อนี้พอแต่ผมได้กินส่วนตีนไก่ ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นคู่แข่งกันโดยตรงได้เลย มันแซ่บอีหลีครับพี่น้อง ผมบ่ได้เว้าเล่นครับ ผมบ่ได้ตั๋วเลย ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับ คันบ่เชื่อผม คันบ่แซ่บพี่น้องเอาฮัดใส่ถุงไว้เด้อครับ คันพ้อหน้าผมอยู่ไสเอาดึกใส่หน้าผมเลย <laughs> บางคนก็อยากเฮ็ดตามเด้ครับ ก็เลยถามว่าน้องโมด พอถ้าเฮ็ดออกมาแล้วรสชาติมันสิเป็นจั่งใด รสชาติมันสิเป็นความนัวๆ เข้มข้นครับ มีความเผ็ดนำ แล้วก็หวานตาม แล้วก็สิบ่เค็มโดดเด้อครับ แบบเค็มนิดนึงครับ นิดเดียว มื้อนี้ขนาดว่าผมลืมใส่พริกไทยเด้นี่ครับ คันใส่พริกไทยนี่แซ่บกว่านี้ 88 ล้านเท่าครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ อีหนูน้อยยกโป้อีกแล้วแหมครับ โอ้ แล้วก็บอกว่าผมน่ะกินหลายพุ้นน่ะ เบิ่งหน้าอ้วนเบิดแล้วว่าคั่น ซ่างบ่ว่าเจ้าของนะครับ กระดูกกองเต็มเอเล่อยู่ นึกว่าแม่นภูเขาครับพี่น้อง